อามา ก่อนจักรวาลจะเกิด มันไม่ได้เริ่มจากดาว ไม่ได้เริ่มจากแสง มันเริ่มจากศักยภาพเงียบๆ ก่อนกาลเวลา ก่อนชื่อ ก่อนรูป
ศักยภาพคือยังไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่มีครับ แต่ยังไม่ถูกเรียกให้เป็นอะไร เหมือนในใจเรา ก่อนจะคิด ก่อนจะมีเรื่อง ก่อนคำว่าฉัน มีแค่การรับรู้เฉยๆ ยังไม่มีบท ยังไม่มีตัวตน เหมือนกันตรงนี้แหละครับอาม่า ยังไม่ถูกเรียกให้เป็นอะไรทั้งคู่ และการเกิดก็เริ่มขึ้น ไม่ใช่เพราะใครอยากให้เกิดภายนอก พลังงานเริ่มขยาย เวลาพื้นที่เริ่มทำงาน ภายในก็เหมือนกัน ความคิดแรกเกิด ความรู้สึกแรกเกิด บทคำว่า ฉัน เริ่มกลาง
แปลว่า ใจคนก็มีบิ๊กแบงของมันเหรอ
ใช่ครับ ไม่ดัง ไม่ระเบิด แต่เป็นการเคลื่อนไหวจากความนิ่ง เหมือนกันตรงนี้ การเคลื่อนไหว เริ่มจากความนิ่ง พอเคลื่อนไหวแล้ว ภายนอก แก๊สรวมตัว กลายเป็นดาว กลายเป็นกาแล็กซี โครงสร้างเริ่มชัด ภายในก็เหมือนกัน ใจเริ่มสร้าง บุคลิก ความเชื่อ ตัวตน ประวัติชีวิต
ฟังดูเหมือนคนค่อย ๆ เป็นคนเลยนะ
ใช่ครับ โครงสร้างไม่ได้เกิดทีเดียว แต่มาจากแรงดึงดูดซ้ำๆ ยึดซ้ำ คิดซ้ำ ใช้ซ้ำ เหมือนกันตรงนี้ โครงสร้างเกิดจากแรงดึงดูดที่ทำงานซ้ำๆ แต่ไม่มีโครงสร้างไหนอยู่ตลอด ภายนอก ดาวเผาเชื้อเพลิง ระเบิด หรือยุบตัวเพื่อสร้างธาตุใหม่ ภายในก็มีวันที่ผิดหวัง เจ็บ เหนื่อย บทเดิมพัง ตัวตนเก่าใช้ไม่ได้
งั้นที่ใจมันพัง ๆ ไม่ได้แปลว่าเราผิดเหรอ
ไม่ครับ มันคือวัตถุดิบของการเปลี่ยน เหมือนกันตรงนี้เลย การพังคือของจำเป็น ไม่ใช่ความล้มเหลว ภายนอก เมื่อพลังงานเสมอกัน ไม่มีแรงต่าง ก็ไม่มีอะไรเกิดใหม่ เงียบ ภายในก็เหมือนกัน ไม่ดิ้น ไม่ต้องเป็น ไม่ต้องพิสูจน์ วาง
แบบนี้มันไม่หายไปเหรอ
ไม่หายครับ แค่ไม่มีแรงดึงให้ดิ้น เหมือนกันตรงนี้ หยุด เพราะไม่มีแรงต่างให้ดึง อาม่าจำไว้แบบนี้ก็พอ จักรวาลภายนอก คือภาพใหญ่ของกฎ จักรวาลภายใน คือจุดที่กฎเดียวกันทำงานกับใจเรา ไม่ได้มีสองระบบ มีระบบเดียว แต่เรายืนดูคนละด้าน ข้างนอก ดาวเกิดดับ ข้างใน ตัวตนเกิดดับ กฎเดียวกัน ยึด คือเคลื่อน วาง คือสงบ ใครเข้าใจจักรวาลภายนอก จะไม่ยึดว่าตัวเองสำคัญเกิน ใครเห็นจักรวาลภายใน จะไม่กลัวว่าตัวเองหายไป